Darling look at this
Holy. Whoa.
<laughs> My silver
Price.
<laughs>
Surprise.
Surprise ขอบคุณค่ะ <laughs> โล่มาแล้วนะคะทุกคน ไป เราไปดูกันดีกว่า <laughs> มาถึงไวมากเลยอะ ทองคำดูโล่ของแม่สิ เอ้ย นี่อาบน้ำนี่ ทองคำ ทองคำ ดูโล่ของแม่ เขาชิปปิ้งมาโดยบริษัท UPS นะคะทุกคน เราจะต้องค่อยๆทนุถนอม หนึ่ง สองสาม
สอง
จะเด
ดำจังเลย
ินเดี๋ยวก่อนสิ
เฮ้
เขาแบบต้องแบบว่าไอ้นี่มา เดี๋ยวนะ นี่ Do you remember your first subscriber today อ่ะ
เย็นอะ
<laughs> โล่เงินของเรา
อย่า เราได้เงินหรือทองเนี่ย
โล่เงินเขาเรียกว่าโล่เงินนะจ๊ะ
โหเสียดายเนาะไม่ได้ทอง
เอาทองก็ค่อยๆเป็นไป เน่
ว้าว
ดูความสวยงามของโล่พวกเรา
โอ้ยมีกระจกด้วย
โล่ <laughs> Mommy May TV เย้ เอาไปให้พ่อดูดีกว่า นี่ทุกคนดูใกล้ๆนะคะ สวยงาม แต่ ดีใจนิดนึงนะคะ เพราะว่ากว่าแม่เมย์เนี่ยจะมาถึงวันนี้ได้นะคะ คือกว่าจะได้แสน sub เนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ ในการทำ YouTube แล้วก็มีคนติดตามเนี่ย100,000 คนนะคะ ก็กว่าจะเรียนรู้ กว่าจะเรียนตัดต่อ กว่าจะหาคอนเทนต์ คือกว่าจะหาตัวเองเจอ แม่เมย์ก็ใช้เวลาตั้ง 3 ปีนะคะ ในการทำ YouTube แล้วแม่เมย์ก็ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้เอาไปโชว์ daddy กันดาวดีกว่าปะ ไปดูว่า daddy กันดาวจะดีใจไหม ไปเซอร์ไพรส์ก่อนปะ Darling, look at this.
Holy.
<laughs>
Whoa.
My silver.
Brush.
<laughs>
Shoe brush.
Surprise!
Beautiful.
Yeah.
Yeah.
<laughs> Are you proud of me?
Yeah.
<laughs>
Nick gold. It is very beautiful.
I did it! 100,000 subscriber! Ooh, ooh, ooh. Are you happy? Are you crying?
Huh?
I make it. I made this by myself. I'm very proud. โล่เงินของแม่เมย์ คือมันเป็นอะไรที่แบบว่าน่าภูมิใจนะคะ ถ้าเกิดว่าเรามาถึงจุดนี้ได้ ต่อไปก็จะเป็นแบบ1ล้านซับ เป็นโล่ทองนะคะ <laughs> ตอนนี้เอาโล่เงินไปก่อน ก็อยากให้ทุกคนรู้นะคะว่าที่แม่เมย์ได้สิ่งนี้มานะคะ ก็เป็นเพราะว่าพี่ป้าน้าอาทุกคนนะคะ ที่เข้ามาช่วยสนับสนุนแม่เมย์แล้วก็เข้ามาติดตาม แล้วก็มาดูคลิปวิดีโอของแม่เมย์นะคะ แม่เมย์ถึงมาในวันนี้ได้นะคะ 100,000 Subscribe นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะคะที่คอยเข้ามาเป็นกำลังใจให้พวกเราตลอดนะคะ คอยเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจแล้วก็เข้ามายินดีกับพวกเรานะคะ ต้องขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะคะ ที่พี่ป้าน้าอาสนับสนุนช่องของ Mommy May TV ค่ะ Say thank you to everyone.
Thank you very much.
<laughs>
I'm so happy.
Are you so happy?
Yeah.
Touch it. You can touch it. Hold it. Hold it. All right.
I said it pop up.
5 baht. <laughs> Hey, you sell it. 5 baht. You can't do it. I kill you. <laughs>
<laughs>
You cannot sell 5 baht.
Okay. 5 50 times.
Yeah.
And make you happy.
<laughs> Nope.